สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี กันเหมือนเดิมเลยนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ พี่สำหรับสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ อ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่ง นะคะ พี่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้า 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 นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะสำหรับ อ่า คิว อาร์ Code ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พี่ อ่าจะได้ไม่พลาดคลิปทิปต่อๆไปนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะรายการแรกกันเลยนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่รายการที่หนึ่ง อ่ารายการนี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่องค์นี้นี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ พี่ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่องค์นี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จสภาพสวยนะคะ อ่าองค์นี้นะคะ พี่เพิ่งได้มานะคะ องค์นี้ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะคะ พี่คัดมาให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมได้สะสมกัน อ่าสวยๆเลยนะคะ พี่พระเพิ่งได้มาใหม่ อ่าลงคลิปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ คัดมาให้พี่ เอฟ ซี ได้ ได้ชมได้สะสมนะคะ ได้เช่าหากัน ราคาแบ่งปันนะคะ พี่สามารถขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่พระตรงตามรูปทุกองค์ อ่ารายการที่หนึ่งนะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยเท่านั้น เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะอ่าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ไปเช่าหาบูชาอ่าไปต่อได้แน่นอนนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะพี่รายการที่หนึ่ง ต่อมานะคะ รายการที่สองนะคะ พี่จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามนะคะ พี่องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเงิน อ่าเลี่ยมเงินอ่าเลี่ยมเงินโบราณเก่านะคะ พี่นี่อ่าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคาราม สภาพเหรียญนะคะ ตึงสวยสมบูรณ์ชัดเจนรายการนี้นะคะ รายการที่สอง อ่าเลี่ยมเงินนะพี่นะเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินนะคะ องค์นี้นะคะนี่เลี่ยมเงินโบราณเก่าสวยๆแบบนี้เลยนี่สภาพเหรียญนะคะ สวยสมบูรณ์คมชัด รายการที่สองนะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่รายการที่สองนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นปิดตา อ่าเป็นพิมพ์เรือบือนะคะ พี่ปิดตาเนื้อผงจุ่มรักนะคะ เป็นพิมพ์เรือบือ รายการที่สามนะคะ พี่รายการที่สาม อ่าปิดตานะคะ เนื้อผงจุ่มรักนะคะ พี่เป็นพิมพ์เรือบือนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยม รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่าปิดตาพิมพ์เรือบือนะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยนะคะ รายการที่สาม รายการที่สี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียงนะคะ พี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อเนียง เจ้าคณะแขวงสองพี่น้องนะคะ ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะคะ พี่จะเป็นเหรียญสภาพ อ่าผิวหิ่งๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะนี่ รายการที่สี่นะคะ พี่รายการที่สี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียงนะคะ ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รายการที่สี่นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่ อ่าจะเป็นเหรียญเจ้าคณะแขวงสองพี่น้อง รายการที่สี่นะคะ พี่รายการนี้นะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง อ่าเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ รายการนี้นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกัน อ่าหนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ รายการที่สี่นะคะพี่ ต่อมานะคะ รายการที่ห้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว อ่าจะเป็นเหรียญเนื้ออาปาก้าลงยานะคะ พี่รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว รายการนี้นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่แบ่งปัน วี เอฟ ซี ไปแล้วกันแปดร้อยบาท รายการที่ห้านะคะ พี่เอาไปแปดร้อยนะพี่นะด้านหลังนะคะ นี่อักษรอักขระ อ่าคมชัดเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกัน รายการที่ห้านะคะ พี่เอาไปแปดร้อยนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่หกนะคะ พี่จะเป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะ อ่าจะเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ เนื้อดินเก่า อ่ารายการที่หกนะคะ พี่รายการที่หก อ่านางพญาเนื้อดินพิมพ์เล็ก รายการที่หกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นางพญาเนื้อดินพิมพ์เล็กนะคะ นี่พี่ดูสภาพเนื้อดินเก่าๆเนื้อดินแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่ รายการที่หกนะคะ เอาไปแปดร้อยบาทละกันนะพี่นะ นางพญาพิมพ์เล็กเนื้อดินเก่าๆต่อมานะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สภาพเนื้อเก่าๆเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้ รายการที่เจ็ดนะคะ พี่รายการนี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่ดูเนื้อหานะคะนี่ เนื้อหานะคะ สภาพเนื้อมันๆนะคะ พี่มดอ่ามวลสารนะคะ พี่แน่นๆเลยนะพี่นะองค์นี้ รายการที่เจ็ดนะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้ เอาไปเก้าร้อยแล้วกันนะพี่นะองค์นี้ เอาไปเก้าร้อยบาท อ่ารายการที่เจ็ดนะคะพี่พระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะสภาพเนื้อนะพี่นะดูดิ เนื้อนี่มันสะท้อนแสงเลยนะพี่นะองค์นี้เอาไปเก้าร้อยแล้วกัน เก้าร้อยบาทนะคะพี่มวลสารแน่นๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่พี่ดูเนื้อนะคะ อ่าหนูเปิดราคาไว้เก้าร้อยนะคะส่งฟรีทุกรายการนะคะ ต่อมานะคะรายการที่แปดนะคะจะเป็นอ่ารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้ จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ อ่าจะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะองค์นี้นะคะสภาพ อ่าสวยเลยนะคะพี่พี่ดูดิใบหน้าใบตาท่านนะคะของร่องรอยคราบบงคราบเบ้า รายการนี้นะคะนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะพี่นะ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่องค์นี้นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตา รายการที่แปดนะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกัน ต่อมานะคะรายการที่สิบนะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะองค์นี้ อ่าจะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะเนื้อดินมีกระหนก อ่าพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะองค์นี้นะคะมีกระหนกนะคะนี่ รายการที่เก้านะคะพี่รายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินมีกระหนก อ่าสภาพเนื้อดินนะพี่นะพี่ดูดิ เม็ดลงเม็ดแร่นะคะพี่องค์นี้นะคะเม็ดดินมันๆนะคะนี่ รายการนี้นะคะพี่หนูเปิดราคาไว้นะคะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันซุ้มกอ รายการที่เก้านะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้นะเอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะคะ อ่าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ไปแล้วกันนะคะพี่ อ่ารายการนี้นะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะคะต่อมานะคะรายการที่ อ่ารายการที่สิบนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้นะคะเป็นปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม เส้นยันคมชัดเลยนะคะองค์นี้นะคะสภาพเก่าๆลายนิ้วมือชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะพี่องค์นี้ เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะรายการที่สิบ แปดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญเสมานะคะพี่ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อวัดหัวนานะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะพี่ อ่าเหรียญนี้รายการนี้นะคะสภาพเหรียญนะคะสวยสมบูรณ์ชัดเจน อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหัวนานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเสมา เนื้อทองแดงรมดำนะคะ พี่เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดเลย อ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ สนใจนะคะ โทรหรือทักไลน์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาองค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่ศุข องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะ พี่เลี่ยมเก่าๆเก็บผิวเดิมๆเลยนะคะ พี่ดูสภาพผิว อ่าผิวพระอ่าผิวพระนี่หยดย่นแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ปิดตาปู่ศุข รายการที่สิบสองนะคะ พี่รายการนี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ศุขนะคะ อ่าพี่ดูผิวพระนะเนี่ยผิวพระย่นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะพี่นะ รายการที่สิบสองนะคะ พี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดอ่าวัดถ้ำกองเพลนะคะ จังหวัดอุดรธานี อ่ารายการนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ วัดถ้ำกองเพล รายการที่สิบสามนะคะ พี่รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม อ่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ วัดถ้ำกองเพลนะคะ พี่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ปีสองพันห้าร้อย อ่าปีสองพันห้าร้อยศูนย์เก้านะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท รายการที่สิบสามนะคะ สนใจนะคะ มีมุมยังไงทักหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะพี่นะ รายการต่อมานะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญนี้นะคะ พี่รายการที่สิบสี่ อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ พี่เลี่ยมเงินอ่าเลี่ยมเงินจับขอบนะคะ รายการนี้นะพี่ นี่เลยนะคะ พี่จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ สภาพใช้งาน รายการที่สิบสี่นะคะ พี่รายการนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคาราม อ่าหลังยันกระบองไขว้นะคะ พี่รายการนี้นะคะ นี่พี่ดูดิ อ่าเส้นยันคมชัดเลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท เอาไป หนึ่งพัน บาทละกันนะพี่นะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ ต่อมานะคะ รายการที่สิบห้านะคะ จะเป็นจอบหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ พี่วัดบางคลานนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์จอบใหญ่ อ่านี่เลยนะคะ นี่จอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะคะ พี่ รายการที่สิบห้านะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทละกัน อ่าแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการนี้นะคะจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบห้านะคะพี่แปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ ต่อมานะคะรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะเลี่ยมเก่า เลี่ยมเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะสภาพเนื้อนะพี่ดูดิ อ่าองค์นี้หนูเพิ่งได้มานะคะได้ลงคลิปมาได้ลงคลิปคลิปแรกเลยนะคะพี่องค์นี้ อ่าจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่เนื้อหานะพี่ดูดิมวลสารนี่ อ่ามวลสารแน่นๆเลยนะคะพี่คาบโครงคาบกรุนะคะเนี่ยพี่ดูดิ เนื้อหานี่เป็นธรรมชาติเลยนะคะพี่พระนี่เป็นธรรมชาติมากนะพี่นะองค์นี้ สำหรับรายการนี้นะพี่นะพี่ดูดิหนูนี่แบบชอบนะ อ่าเนี่ยพี่ดูสภาพพระผิวพระนะคะเนี่ยเนื้อนี่เก่าๆรายการนี้นะคะเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะหนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะพี่องค์นี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบหกนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อ อ่าเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสภาพเหรียญนะคะสวยสมบูรณ์ชัดเจนเลยนะคะนี่พี่ดูเหรียญนะคะ อ่าเหรียญที่สวยสมบูรณ์ชัดเจนเลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะรายการนี้นะพี่นะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่รายการนี้น่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะแปดร้อยบาท ต่อมานะคะรายการที่สิบเก้านะไอรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะคะเลี่ยมเดิมจากวัดนะคะเหรียญนี้นะคะพี่ อ่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่รุ่นสาม เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะคะเหรียญนี้นะคะนี่พี่ดูสภาพเหรียญนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่เป็นเหรียญรุ่นสาม รายการนี้นะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญเสมา รายการนี้นะคะพี่หนูเปิดราคาแบ่งปันเอาไปแปดร้อยแล้วกันนะพี่นะเหรียญนี้นะคะพี่ อ่าเลี่ยมเดิมจากวัดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบแปด ต่อมานะคะรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นปิดตานะคะองค์นี้ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะคะของหลวงพ่อทาอา ของหลวงพ่อทับวัดทองนะคะพี่องค์นี้นะรายการที่สิบเก้า อ่ารายการที่สิบเก้านะคะปิดตาหลวงพ่อทับนะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกรัก รายการที่สิบเก้านะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะพี่นะองค์นี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะปิดตาผงคุกรักนะคะของหลวงพ่อทับวัดทอง เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้นะคะผิวพระเดิมๆเลยนะคะองค์นี้ นี่พี่ดูเนื้อพระอ่าผิวพระนะคะพี่ร่องรอยคราบยงคราบย่น อ่ารายการนี้นะคะพี่เอาไปแปดร้อยแล้วกันนะคะพี่รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบนะพี่นะจะเป็น อ่าเหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะเป็นเหรียญหายากสภาพใช้งาน อ่าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ อ่าเหรียญเนื้อทองแดงเดิมๆนะคะพี่รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว รายการที่ยี่สิบนะคะพี่รายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบ เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะเป็นเหรียญหายากสภาพใช้งาน เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระนางพญานะคะองค์นี้นะคะพี่ เป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่อกใหญ่เข่ากว้างแบบนี้เลยนะคะองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยม อ่าเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวกันน้ำอย่างดีเลยนะคะรายการนี้นะคะนี่ นางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้นะคะลงรักปิดทอง รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่ มวลสารนะคะพี่แน่นๆเลยนะคะองค์นี้นะคะนี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่พระนางพญานะคะองค์นี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจง อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะพี่ อ่ารายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่รายการนี้นะคะ อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จะเป็นเหรียญผิวหิ่งๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อจง รายการนี้นะคะพี่หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ อ่าปีสองสี่แปดห้านะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็นปิดตาองค์นี้นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วเก่า รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้หกร้อยบาท เอาไปหกร้อยบาทนะพี่นะ ปิดตาพ่อแก้วเนื้อชินตะกั่วเก่านะคะ พี่เอาไปหกร้อยนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ พี่ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง สภาพเหรียญนะคะ นี่เลยนะคะ เหรียญเนื้อเดิมๆ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่า สภาพเหรียญนะคะ สวยสมบูรณ์ชัดเจนนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนะคะ พี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะพี่นะ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบห้า เอ้ย รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พี่แปดร้อยบาท ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อจันทร์ วัดบางมอนนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ รายการนี้นะคะนี่ อ่า จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ พี่ของหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะ รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่นะ พี่ดูในร่องรอยคราบบงคราบเบ้า นี่เลยนะคะ พี่องค์นี้รายการนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า อ่า ของหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะพี่นะ รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่องค์นี้ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เจ็ดร้อยบาท อ่า เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะคะ พี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้งนะคะ ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ พี่เนื้อทองแดงสภาพใช้ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ พี่รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้งจังหวัดอ่า วัดทองคุ้งนะคะ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะพี่นะ เหรียญเสมาเนื้อทองแดงสภาพใช้งาน รายการนี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยนะพี่นะองค์นี้ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม อ่า เป็นพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้นะคะ สภาพสวยเลยนะพี่ ปิดตาปู่เอี่ยมพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้นะคะ เส้นยันคมชัด รายการนี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่นะ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ปิดตาปู่เอี่ยมพิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยบาทนะคะ ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ ต่อมานะคะพี่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะเป็นสมเด็จสภาพใช้งาน รายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่รายการนี้นะคะสมเด็จสภาพใช้ อ่ารายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะรายการนี้นะคะพี่ดูเนื้อพระผิวพระนะคะนี่ พระดูเป็นธรรมชาตินะพี่นะเนื้อหานะคะพี่องค์นี้นะคะ มวลสารแน่นๆเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จะมีรอยคราบรักเก่าๆ อ่ารายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปด ต่อมานะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะองค์นี้ อ่าจะเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลังหนังสือนะคะสภาพเก่าเก็บ อ่าเลี่ยมเก่าโบราณวินเทจแบบนี้เลยนะคะพี่นี่พี่ดูร่องรอยการปั๊ม โซคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะ อ่ารายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ อ่าหลวงปู่ทวดนะคะหลังหนังสือนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบเก้า สนใจนะคะพี่ทักขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ อ่าแอดไลน์หรือโทรศัพท์มาเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สามสิบนะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จ อ่าองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จหักเก่านะคะพี่องค์นี้นะคะ อ่าองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหักเก่านะคะพี่ม้วนสารนี่พี่ดูดิ เนื้อพระผิวพระนะคะพี่พระเป็นธรรมชาติมากนะพี่นะเกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะคะพี่รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จหักเก่า รายการที่สามสิบนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่รายการที่สามสิบนะคะพี่พระสมเด็จหักเก่า รายการที่สามสิบนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะคะพี่องค์นี้ เจ็ดร้อยบาทนะคะรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นพระปิดตาองค์นี้นะคะเป็นปิดตาปู่ยิ้ม อ่าองค์นี้นะคะพี่ปิดพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะลงรักปิดทองนะคะเลี่ยมเก่า อ่าเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวกันน้ำนะคะพี่องค์นี้เลย อ่ารายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ มวลสารแน่นๆนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เนื้อสภาพนี่ เนื้อผิวพระนี่แตกลายงาเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะหนูเปิดราคาไว้หกร้อยนะพี่ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม เอาไปหกร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ จะเป็นรูปหล่อนะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมพลาสติกเก็บผิวกันน้ำนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสองนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม อ่า ร่องรอยคราบบงคราบเบ้านะคะ พี่พี่ดูดิ อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่องค์นี้นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้ เอาไปแปดร้อยบาทละกัน อ่า แปดร้อยบาทนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ พี่ แปดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ จะเป็นพระสมเด็จ อ่า องค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พี่ลงรักนะคะ เลี่ยมเก่า อ่า รายการที่สามสิบสามนะคะ พี่รายการนี้นะคะ จะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พี่ลงรัก อ่า องค์นี้นะคะ พี่สภาพนะคะ ผ่านการใช้งานมานะพี่นะ แต่พระนี่เป็นธรรมชาติมากนะพี่เลี่ยมเนี่ยค่ะ เลี่ยมทองแดง อ่า เลี่ยมทองแดงเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ อ่า พระเป็นธรรมชาติมากนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการนี้นะพี่ หนูเปิดราคาไว้เก้าร้อยนะคะ พี่องค์นี้นะ เอาไปเก้าร้อยบาท อ่า เนื้อพระผิวพระนะคะ พระเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เนื้อหา อ่า รายการนี้นะพี่เอาไปเก้าร้อยแล้วกัน เก้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่องค์นี้ อ่า จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อห้อมวัดช่องลมนะคะ พี่รายการนี้นะคะ สภาพเหรียญนะคะ สวย อ่า สวยชัดเจนเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อห้อมวัดช่องลม รายการที่สามสิบสี่นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้หกร้อยบาท อ่า เหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อห้อมนะคะ พี่วัดช่องลมร่องรอยคาบบงคาบเบ้า รายการนี้นะคะ พี่เอาไปหกร้อยนะกัน หกร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบห้านะพี่นะ จะเป็นเหรียญเสมานะคะ พี่ของหลวงพ่อบุตรวัดใหญ่บางปรากฏ อ่า รายการนี้นะคะ พี่รายการที่สามสิบห้า อ่า ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะ พี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรนะคะ พี่วัดใหญ่บางปรากฏ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ พี่รายการนี้นะคะใบหน้าใบตาท่านนะคะนี่เลย รายการนี้นะคะพี่รายการที่สามสิบห้านะคะนี่รายการที่สามสิบห้า จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุตรนะคะวัดใหญ่บางปะกดนะคะปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้แปดร้อยนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาท รายการที่สามสิบห้านะคะพี่แปดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สามสิบหกนะคะจะเป็นรูปหล่อ องค์นี้นะคะพี่เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะสภาพเก่าๆ พลาสติกพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลี่ยมพลาสติกเก่าโบราณ อ่าพลาสติกขุ่นๆมัวๆเลยนะพี่นะองค์พระผิวพระนี่สวยงามนะคะพี่ อ่าจะเป็นหล่อโบราณเก่านะคะร่องรอยคราบบงคราบเบ้านะคะการหล่อโบราณเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะพี่องค์นี้นะคะรายการนี้นะพี่หนูเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน นะคะ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะกันนะพี่นะองค์นี้นะคะหนูเพิ่งได้มา แต่สวยมากนะพี่นะเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อมานะคะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จนะคะมีคราบกุ อ่าองค์นี้นะคะพี่คราบกุแน่นๆเลยนะคะพี่นี่พระนี่เป็นธรรมชาติมากนะพี่นะเนื้อพระผิวพระ มวลสารแน่นๆคราบกุนี่เกาะติดแบบ โอ้โหพี่นี่สวยมากเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่า คราบกุแน่นๆเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ มวลสารเก่งๆนะคะพี่องค์นี้นะคะอยู่ในเลี่ยม เลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยนะคะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จเก่า คาบกุแน่นๆเลยนะคะนี่พี่ดูในเลี่ยมพลาสติก เก็บผิวกันน้ำอย่างดีเลยนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้นะคะสนใจนะคะถ้าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะคะฝากขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชม อ่าขอบคุณ พี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ